มาเที่ยวเชียงใหม่กันนะคะทุกคน วันนี้เปิ้ลจะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดกลางสวนมะพร้าวค่ะ ที่นี่นะคะมีชื่อว่ากาดบ๊ะป๊าวค่ะ คำว่าบ๊ะป๊าวเนี่ยนะคะ เป็นคำเมืองค่ะ ซึ่งแปลมาจากคำว่ามะพร้าวนั่นเอง ที่นี่นะคะ กาดบ๊ะป๊าวเป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เป็นสถานที่ทำงานของเปิ้ลด้วยค่ะ เพราะว่าเปิ้ลมาเปิดร้านอยู่ในนี้นะคะ ร้านนะคะจะเปิดทุกวันศุกร์ เสาร์ แล้วก็อาทิตย์นะคะ เพราะว่าตลาดอะเขามี 3 วัน ในนี้นะคะก็จะเป็นตลาดที่มีทั้งขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นงานคราฟต์ งานที่ศิลปินออกแบบเอง แล้วก็อาหารค่ะ สตรีทฟู้ดที่นี่มีเยอะนะคะทุกคน แวะมากินกันได้ อย่างวันนี้เปิ้ลก็ให้พี่ฮัทไปซื้อเป็นเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นมาให้ เพราะว่ากุ้งอบวุ้นเส้นที่เนี่ยกุ้งตัวใหญ่เด้งดึ๋งแล้วก็อร่อยมาก ขนมต่างๆก็มีนะคะ ข้าวมันปิ้งหอมมาก หมูสะเต๊ะเนื้อนุ่มเคี้ยวละมุน ละมุนแบบว่าไม่มีมันติดด้วยอะค่ะ ใครกลัวอ้วนเนี่ยแวะมากินได้เลย และที่นี่นะคะก็จะมีสวนมะพร้าว แล้วก็ร่องสวนที่เป็นสีเขียวๆ ทุกคนคะลงไปยืนถ่ายรูปแล้วสวยมาก หลายๆคนนะคะเขาก็จะใส่ชุดมาเป็นชุดสีขาว สีชมพู ตัดกับสีเขียวๆของสวนนะคะ โอ้โห สวยมากเลย ถ่ายรูปออกมาแล้วดูดีสุดๆค่ะ นี่ค่ะ ได้อาหารเรียบร้อยแล้วเปิ้ลก็กลับมากินนะคะ และขาดไม่ได้ เราอยู่ตลาดมะพร้าวหรือกาดมะพร้าว เราก็จะต้องกินไอศกรีมมะพร้าวค่ะ เนี่ยเปิ้ลก็แวะมาซื้อนะคะ ไอศกรีมที่เนี่ยฟรีท็อปปิ้งนะ ทุกคนสั่งไอศกรีมได้เลย เขาก็จะเสิร์ฟพร้อมกับตัวลูกมะพร้าว ส่วนตัวท็อปปิ้งอ่ะ เราใส่ได้เองเลยค่ะ เวลาเปิ้ลมาทำงานหรือว่ามาขายของที่ตลาดบ๊ะป๊าวนะคะ ฟีลก็จะเหมือนแบบว่ามาเที่ยวไปด้วยในทุกๆวันเลย เพราะว่าขายไปเที่ยวไปกินไปถ่ายรูปไป เพลินมากเลยค่ะ ใครอยู่เชียงใหม่หรือมาเที่ยวเชียงใหม่ แวะมาเที่ยวกันได้นะคะ ที่นี่ค่ะ กาดบ๊ะป๊าวค่ะ